สวนค่ะ นางเอกในสวนของปีนี้นะคะ คือผักอันนี้จ้า นางเอกเลย ปีนี้เขาเป็นนางเอกนะคะ สวยมาก กราบสวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 31 นะคะ ของเดือนตุลาพี่น้อง วันนี้ก่อนบ่ได้ไปทำงานนะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งสวนนะคะ มาเก็บเอาหมากหัวผักเนาะค่ะ ไปต้มพี่น้อง เจ๊ก่อนสิพาพี่น้องมาถอนหัวผักไปต้มพี่น้องนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนถ่ายต้นอันนี้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่ค่ะ กำลังสิลงหัวต้น อันนี้ของยายก่อนค่ะ กำลังจะลงหัวพี่น้อง ต้นมันสีสวยมากเลยนะคะ ก่อนเฮาสิไปถอน เฮาชมสวนกันก่อนพี่น้อง สำรวจสวน ผักชีป้อมยายก่อน ตายบ่เบิดค่ะพี่น้อง ตายบ่เบิด ที่ยายก่อนปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะ พี่น้อง โดนฝนนะคะ ยังบ่ตายพี่น้อง ยังงามอยู่เนาะจ้ะ ยังงามอยู่ เก็บกินได้อยู่จ้ะนี่ ผักชีป้อมตายไม่หมดเนาะ นะคะ ยังงามอยู่พี่น้อง บ่ตายเด้อค่ะนะ พอได้เก็บกินอยู่เด้นี่เนาะจ้ะ ไปยายก่อนสิพาพี่น้องไปถอนเอาหัวผักก่อนเด้อจ้ะ ผักอันนี้ยายก่อนกำลังขึ้นงามพี่น้องนี่ พอกินเลยทีเดียวนะคะ ผักอันนี้ยังขึ้นอย่างงามเลยนี่ อันนี้ต้นหญ้าแต่เนี่ย ไม่ใช่ผักนะคะ อันนี้หญ้า นี่ผัก ไปค่ะพี่น้อง ไปถอนเอาหัวผักกัน ไปเลยค่ะ มาเบิ่งมันเป็นจังได๋ นี่ยังหัวหน่อยอยู่ บ่ได้ใส่ถุงมือ เอ้า มือดำแล้วปะนี่ นะพี่น้อง จังใดหัวนี่ พี่น้องมันแตกอะ ดูค่ะ แตกจักให้คักเลยหัวนี่พี่น้อง หัวต่อไปจ้ะ อันนี้ก็ยังหน่อยอยู่ โอ้ หัวนี่หัวใหญ่สวยด้วยพี่น้องเอ้ย ค่ะ หัวใหญ่สวยด้วย นี่จ้ะพี่น้อง หัวถัดไปจ้ะ โอ้ย อันนี้หัวยังงามเลยพี่น้องนี่ นี่สวย หัวใหญ่อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง ลงหัวดีตัวละเนาะ อันนี้ก็ใหญ่มากเลยพี่น้องนี่ โอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง อย่างงามเลยค่ะ พี่น้อง หัวผักยายกรวิตามินมากมายเด้อค่ะ ผักอันนี้พี่น้อง นี่ค่ะ พอแล้วบ่พี่น้อง ที่สิกินเบิดติ ถอนเบิดนี่ บ่น้อยเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ ถ้าถอนเอากินไม่หมดนะพี่น้อง มันเยอะอยู่ ลงหัวทุกอันเลยพี่น้องนี่ หัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะนี่ นะคะ หัวผักอะ นี่ก่อนดู ดูหัวถัดไปซิ อันที่ใหญ่ๆ โอ้ย ถอนอีกสักหัวไหม พี่น้อง เอาไปล้างน้ำกันพี่น้อง หัวแตกบ่เอานะจ๊ะ ออกไป เอาแค่พอ สี่หัวก็กินไม่หมดแล้วพี่น้องเอ้ย โอเค ไปล้างน้ำ ไปชุบลงโอ่งกัน ไปชุบลงอ่างน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำฝนด้วยค่ะนี่ ใบไม้ขูลงมาใส่น้ำฝนยี่ก่อน ก็เลยเป็นสีนี่จ้ะ ฝนตกสู่มื้อพี่น้องเอ้ย ตกได้ตกดี ก่อนไปเฮ็ดงานค่ะ ช่วงนี้บ่มีเวลาจ้ะพี่น้อง เฮ็ดการเฮ็ดงาน ไม่ค่อยจะมีเวลาจะเข้าสวนเท่าใดนะคะ เอาไปตัด ตัดเอาเฉพาะที่เราจะเอาเนาะพี่น้อง ดูค่ะ หน้าใบไม้ร่วงพี่น้อง ใบไม้ร่วง งามงาม เป็นเดิ่นเลย หัวผักกะใหญ่เนาะจ้ะ อีกก่อนสิพาพี่น้องเอามาตัดจ้ะ เอามาตรงนี้เนาะ ตัดเอาหัวมัน เอามาตัด มาตัดใส่ปูนเนาะ อึ๊บ นั่นล่ะพี่น้อง ลงถังไปจ้ะ พี่น้อง ส่ำนี้ก็พอกินแล้วพี่น้อง พอต้มแล้วจ้ะ วิตามินมากมายพี่น้อง หัวนี่วิตามินเยอะมากนะคะ ไปค่ะ ไปเก็บผักชี แล้วก็เอาผักไปต้มกัน อีกก่อนสิพาพี่น้องไปหักเอาผักชีค่ะ หักเอาเลยนะคะ ผักชีต้นใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เอาไว้ก็ไม่งอกแล้วนะคะ หักจิ้มน้ำพริกดีกว่า นี่เลย ต้นใหญ่ๆ โตๆ งามนะพี่น้องเขานะ ต้นอ่อนๆ อวบๆ นะคะ โอ้ย สุดยอดป่ะพี่น้อง อย่างงามเลยค่ะ สวยๆ สดๆ สวยๆ จากสวนนะคะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขึ้นไปทำกับข้าวกันจ้า